แต่นานๆ
ขับรถตามหลังอย่างเมื่อกี้
ไม่รู้หล่นมาจากไหน วางไปเนาะนี่ขับไม่ใช่ขับรถเบนซ์ไม่มีที่ว่าง ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราขับเอง
แก่ต้องแก่ออกมา
ขอภาพรวมของว่ายืน
นี้มันตัวนี้มาจากชุมชนไหนครับ
ตรงนี้ค่ะริมเลน
มาจากนี้ริมเลนนะโอเค ก็หยิบแต่พอนะไม่แบ่งปันเป็นเขาจะมีทุกวันถ้าเป็นไปได้ก็จะมีทุกวันวางทุกวัน นะครับเอ็มก็ขอให้เรามาร่วมแบ่งปันกันนะช่วงนี้เราก็ลำบากด้วยกันครับก็ช่วยกันแบ่ง ตาม เป็นได้เลยครับได้เลยครับ
น้ำมันอยู่ไหน
แล้วแต่ตามความ
น้ำมันไม่
อะไรก็ได้ก็ค่ะ
นมอยู่ไหนคะนมอยู่
ตามความจำเป็นค่ะ
ตามความจำเป็น
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
แบ่งปันกันนะคะ ตั้งตรงแต่น้องขออนุญาต น้องตั้งตรงๆมันที่ไม่พอแล้วพี่จ๋าได้อยู่ได้อยู่
วงจรปิดอยู่ตรงนี้
นั่นแหละตรงนั้นได้อยู่ ได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะ เอาไปใช้เอาไปกินนะพี่เอาไปขาย แสดงว่าน้ำมันนี่จำเป็น
ครับยืนห่างเลยครับ
ห่างหน่อยนะคะ
ครับครับ
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนเข้าไปดูไว้ก่อนจะเอาอะไรของพอนะพี่ไม่ต้องรีบหรอกของพอ น่ารักมากเลย ไปคนละนิดคนละหน่อยนะพี่นะ ได้ค่ะ ไม่กี้เขาลองกินหมูกระทะลองกินหมูกระทะก็ดื่มกิน ขอบคุณค่ะ รับเลยค่ะรับเลยค่ะ อันนี้เอาลูกเอานี่เอานี่เอาลูกเด็กๆเอา เด็กๆเอาค่ะได้ขนมแม่ก็เอาของจำเป็นที่ต้องใช้ ค่ะ
วันนี้เป็นกิจกรรมที่เรา ชาววรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลาร่วมกันแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยโควิด เพื่อพี่น้องประชาชนที่มีความยากลำบากในขณะนี้ที่ประสบกับปัญหาวิกฤตของเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับดังนั้นตรงนี้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ บุคลากรคุณครูสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวรนารีเฉลิมและก็ ผู้ปกครองนะครับได้ร่วมกันที่จะแบ่งปันน้ำใจสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่จะให้ พี่น้องประชาชนในละแวกใกล้เคียง ซึ่งมีความยากลำบากในขณะนี้ครับขอประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผู้มีจิตศรัทธาร่วมแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยโควิดกันกับโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาในขณะนี้นะครับก็ขอให้ได้มาแบ่งปันน้ำใจในส่วนที่เรามีนะครับมีน้อยก็ให้ร่วมกันศรัทธาน้อยมีมากก็ร่วมกันมากๆนะครับตรงนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับเพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะมีการวางของบนชั้นวางของบนตู้เนี่ยตลอดไปนะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับหรือว่าเรามีของก็มาวางได้เรื่อยๆนะครับขอขอบคุณครับ